รู้ไหมครับว่า ทุเรียน D163 เป็นทุเรียนสุดพิเศษที่มีลักษณะโดดเด่นไม่เหมือนใคร ถ้าใครได้เห็นก็จะสะดุดตาทันที เพราะหนามของมันบางและไม่ถี่มาก อีกทั้งหนามยังไม่คมเท่าทุเรียนทั่วไปอีกด้วย เปลือกของทุเรียน D163 ก็งดงามด้วยสีเขียวเข้มสะท้อนแสง ดึงดูดสายตาได้แบบไม่ต้องพยายาม ผลของมันกลมป้อม ดูคล้ายผลน้ำเต้า แต่งด้วยปุ่มเล็กๆ ที่ฐานผล เมื่อตัดเปิดดู ข้างในก็เจอเนื้อสีเหลืองทองถึงส้มเข้ม เรียกได้ว่าก็น่าตื่นเต้นแค่ไหนก็ว่ามา ที่สำคัญมันเล็กเนื้อเยอะแบบจุใจ รสชาติซับซ้อน หวาน มัน มีปลายรสขมเล็กน้อย ชวนให้นึกถึงโกโก้ เรียกได้ว่าเป็นทุเรียนที่ทั้งอร่อยและมีเอกลักษณ์ครบถ้วน กลิ่นหอมนุ่มนวลเหมาะกับใครที่รักทุเรียนที่ไม่แรงเกินไป เป็นที่นิยมในกลุ่มคนรักทุเรียนที่ชอบความคลาสสิกและหรูหรา อย่าลืมว่าประสบการณ์แสนหวานของรสชาติไทยยังมีอีกมาก เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ